อุ้ย
อุ้ยเนี่ยห้อง NaKaMa แม่งขึ้นจอยแบบห้องเดียวเลยไม่มีคนเล่นเลยอะ
ไอ้ปื้มจอห์นวิกไอ้ควาย
แบบดี
ไอ้ดูแคทบอยดิ
ไม่ได้จอย พี่
โคตรเหี้ยเลย
พี่เหมือน Slender Man
โคตรเหี้ยเลยเดี๋ยวรอยโอ๊กรอยโอ๊ก
ลูกบอลแม่งใหญ่กว่าหำพี่อีก
รอยโอ๊ก
นี่กูพี่คันบอยพี่เขาดูผมผมก็เหี้ยทำไมกูหล่ออยู่คนเดียวเลยวะ
นะครับวะ
อันนี้ใครอ่ะไอโอ๊กเหรอไม่เห็นมีชื่อเลย
ไม่น่าใช่โอ๊กนะพี่เหมือนห้องพี่มันจอยได้อะ
แล้วเตะ
อะไรอ่ะผมเอง
มันไม่มีให้ล็อกเหรอ
เอาเหรอโอ๊กพี่
ใช่โอ๊กเมื่อไหร่โอ๊กคือหัวดำเสื้อเสื้อกาวหมอนะ
แล้ว
อ๋อมันมีชื่ออยู่ข้างบนได้ไงพี่เห็นป่ะพระอาทิตย์แม่งโอ้โหแสบตา
อ๋อ พระอาทิตย์มันบังพี่มองไม่เห็นชื่อไอโอ๊กไอ้อะ
เนี่ยมันเขียน S S S ชิชิบะผมเห็นชิบะอยู่พี่พี่คันบอยผมกดไลค์ให้พี่เลยว่ะ
เอาแล้วโอ๊กกดไลค์กดไลค์
เฮ้ยผมผม พี่พี่พี่เป็นเชฟเชฟอ่า
ไม่รู้เล่นยังไง
ไอเชฟ
ประเทศไหน
กูยังไม่รู้เลย
อยู่บ็อกเซอร์ตัวเดียวกิกูเป็น
เชี่ย
ไอ้
เชฟ
นี่ผมมาจาก
ไอ้โอ๊กเหมือนไอ้โอ๊กเหมือนเหมือนรับจ็อบหลายอาชีพอะแบบเช้าเป็นตำรวจ
โอ๊กมึงกดมึงอย่ากดรัวๆไอ้แม่เย็ด
NaKaMa.
เอาแล้วเป็น first person
ยูเคซี่ไอ้ โอ้โหโคตรสูงเลย
ไม่คิดว่ามันเตี้ยอย่างวะ
เฮ้ย <laughs> พี่เดี๋ยว
มันคานได้ปะคานได้ปะ ต่อยได้ปะวะเฮ้ยมันมีมันมีหิวมีง่วงนอนด้วยว่ะปื้มเมื่อกี้แม่งกินแม่งดังปึ๊ส เฮ้ยนอนได้ด้วยเฮ้ยปื้มนอนได้อยากเห็นแอนิเมชันวะปื้มกด E นอนดิ ยังมีเสียงกลด้วยควายปื้มปิดไม้ไม่ได้ยิน
ผมไม่ได้พูดพี่ผมขำอยู่
อ๋อ
แล้วผมกำลังแบบ
เฮ้ยเข้าบ้านได้แต่แล้ว
ยังไง แล้วไหนเนื้อบาร์บีคิวอยู่ไหนวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเตะบอลได้นี่หว่า
คืออะไรอ่ะ
เออเออเอาเตะไงวะ เออเออ นี่ไงนี่ไงรถตัดหญ้าตัดหญ้าได้ปะวะอุ้ยได้วะ
คืออะไรอ่ะ
ยกดูหญ้าเรียบด้วย
อ้า
พี่จะกินอะไร
เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะโยกเฮียอะไรอ่ะ
อ้า
ไอเครื่องทอสเหรอ
เนี่ย
โยกถือโยกมีเครื่องทอสแล้วปื้มเนื้ออยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยในบ้านพี่ในในบ้าน
เออ เรา มันบอกให้เราเอาไอ้นี่เชื้อเพลิงมาเชื้อเพลิง
ไอโอ๊กวางไงไอโอ๊ก
ฮะ
วางวาง
เอาเชื้อเพลิงเหรอ
วางไอ้ที่นี่ไงอ่ะ
พี่ว่าพี่ว่าอันไหนมันเป็นเชื้อเพลิงพี่ให้ผมผม
ไม่รู้เหมือนกันพี่
อันซ้ายนี่ไงเชื้อ
ให้ทายนะอันนี้
อยู่ดีมันก็หมดเองอ่ะ
เพลิงอันซ้ายเชื้อเพลิง
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไงซูก้าเนี่ยซูก้าเนี่ยเป็นเชื้อเพลิง
โคแบก
ถ้าถ้า
ลูกกระเพียรอะไรดิ
ถ้าจับทุเรศไปสัตว์ถ้าจับดิเมื่อมึงดูมือดิ
<laughs> คือแบบกูวิงการเดียมเรดิโอซานี่เรามาฝึกทำอาหารที่ฮอกวอตส์เหรอพี่
นี่ไงพี่ผมมาผมเติมครัวนี้จนโอเคแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเนื้อไหนหาเนื้อในบ้านกัน
ไอ้นี่พิซซ่า
ในบ้านอยู่ตู้เย็นนะ
เฮ้ยเอากินได้ปะวางดิ
พิซซ่า
กินได้ปะ
ยังไม่สุกเลย
เอาเหรอเอาไปปิ้งงี้
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เอาไปปิ้งงี้เอาไปปิ้งงี้เอาไป
อะไรใครเริ่มผม
เห็นมือผมมันเป็นไงอ่ะเห็นมือผมมันเป็นไงอ่ะ
ปิ้งดิ มือมันหมุนหมุนน่ะ มันทำมือหมุนหมุนยังไง
ที่ขวา
ใช่ใครเขาเล่นเป็นโนไอ้สัส
จุดไฟก่อน โอ๊ยไม่ใช่
เฮ้ย
เฮียอะไรอ่ะ
คือรอยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยใครเยี่ยวอ่ะ
เฮ้ยเยี่ยวแตกไอ้สัสเยี่ยวแตก ไอ้โอ๊กเยี่ยวแตกดูดิ
อ๋อฮะ
กดอะไรกดกดอะไรเยี่ยวอ่ะ
โอ้
กดอะไรเชีย
ไม่มันเยี่ยวเองอ่ะ
อะไรอ่ะน่าเกลียดน่าเกลียด
บอกให้กด
เหี้ย
อ๋ออ๋อเอ้ย
อะไร
เอาไป
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
เข้าห้องน้ำ
มันมันอันนี้เหรอลูกลูกหัวกะโหลกเหรอใช่ปะ
อ๋อนี่
เฮ้ยไม่ไม่
อ่าใช่ใช่รูปยาพิษอะพี่
ก็คือยาพิษเต็มปวดเยี่ยวเหรอ
ใช่ต้องไปกดเข้าห้องน้ำเข้าใจแล้ว
เหี้ยทุเรศไว้สัส
อ่าเราเราเราต้องเอามีดรออันนี้อ่าเรา
ไหนห้องน้ำอยู่ไหนอะ
นี่พี่
ต้องเอาอันนี้มาลงตรงนี้
เฮ้ยพี่กินกินข้าวพี่กินข้าว
อ๋อนี่ไง เอ้ยห้องน้ำมี cooldown ด้วยควายอ่ะแล้วใครนอนเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแคทบอยแคทบอยนอนในนี้ดิ เหี้ยแม่งจมลงไปในน้ำเลยเพราะทุเรศเลยนี่ไงฉี่แล้วอ๋อฉี่ปุ๊บแล้วอ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวกันวะ
อะไรนะ
ดูทีวีเปล่า
เนื้ออยู่ไหนพี่ยังไม่เห็นเนื้อเลย
พี่ลูกพี่
นี่ไง
พี่เนื้อมันจะอยู่ในห้องรับแขกนะพี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เนื้อ
อ๋อนี่ไง เอากินอะไรอยากกินอะไร
ปิ้ว
นี่ดีกว่ารอมีดรอมีด
เฮ้ยผมรอรอดูรอดู
ใช่เหรอไปย่างไปย่างอยากกินอะไรหยิบเลย
พี่มีปลูกผักด้วยเชี่ยเอ้ย
ใช่เหรอ
ปิ้ว
เอ้ยใครโยนมาแล้วย่างไงอ่ะ
นี่ไง
ไม่รู้
นี่อยากกิน
ไม่มันมัน มันบอกให้มาทำตรงเนี้ยมันบอกให้มาใส่เกลือนู่นนี่นั่นตรงเนี้ยไอเนื้ออะ
เชี่ยย่างไงก็คือก่อนจะ cooking เนี่ยให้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 หมักมาเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่
ไหนวางไหนโอ้อ๋อนี่ไงนี่ไง
ทำกับพื้นแม่งเลย
นี่ไงไหนไหนเกลือนี่เราต้องใส่เกลือเนื้อต้องใส่เกลือเอา
เอ้าพี่วางได้ยังไงอ่ะผมเตี้ยไปหรอเฮ้ยพี่ผมวางไม่ได้จริง
นี่ใส่เกลือแล้วก็ใส่ red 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 purple
ทำไมพี่วางง่ายจัง
พี่
ผมวางไม่ได้
พี่ใครมีปัญหาใครเยี่ยวอ่ะ
ว้า
เฮ้ยไก่เยี่ยวแตกไปเข้าห้องน้ำไม่ทัน
ว้า
ไอโยกอาหารไม่ได้คุณภาพไปควายไปเข้าห้องน้ำ
ว้า
โอ๊กไอ้สัสโอ๊กมึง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 เยี่ยวอย่างงี้มึงมามามาต่อยหลังบ้านกับกูมึงมาต่อยหลังบ้านมึงมาหลังบ้านโอ๊กมานี่มานี่
ว้า
โอ๊กโอ๊กมานี่
เอาแล้วเนื้อกูไปไหนอะ
โอ๊กมานี่
อ๋อ
โอ๊กโอ้ยพี่โอ๊กมันมันเอาเนื้อไปเยี่ยวในห้องน้ำ ไอ้แล้วไม่ปาสิผมโอ๊กมานี่โอ๊กมึงมาต่อยกับกูเลยกูโมโหแล้ว
ไหนมีที่ต่อยด้วยเหรอเฮ้ยนี่ว่ะ
มาไอ้สัตว์
เฮ้ยมันก็มาดิเอ้ยโอ้ยไอ้สัส
โอ้ โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะมีคนที่สามมา
เอ้ย เฮ้ยเอาใหม่กูว่าไม่ต้องปิงเลยไอ้เหี้ยมานี่ดิมึงมานี่ดิมานี่ดิ
มาดีเรียงตัวเลย
มามา มาไอ้โอ๊กมา
ไอ้เหี้ย quest quest มันก็บอกให้เราปิ้งเนื้อนะ
ไอ้โอ๊กอยู่ไหน เข้ามาไอ้สัส เก๋าเหรอไอ้โอ๊ย
โอ้
เอ้ยอ้าวกูน็อกกูน็อกหมดว่ะ
มึงมานี่ดิสัตว์มานี่ดิ
เอ๊ะ
วิ่งเข้าหลังบ้านรัวๆไอ้สัตว์วิ่งเข้าหลังบ้านรัวๆ
โอ้
เอ็งหมัดเดียวแม่งล่วงกันเลยว่ะ เดี๋ยวมาไอ้สัตว์มาไหม
เฮ้ยเราผมเข้ากันดี โอ้โห
นับอ่ะนับนับมาอยู่คนละมุม
อ่ะ
มีกรรมการมั้ยเดี๋ยวรอกรรมการก่อนกรรมการตัดหญ้ามาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยแล้วทำไมกูโดนเอ้า กรรมการยังไม่นับเลยต่อยกูทำไม
ทีเผลอ
โอ้มึงฟาวไอ้ควาย
เออ
เอาเข้ามาเข้ามา
มึงฟังกูเดี๋ยวมึงฟังกูนับ
นี่เดี๋ยวให้จอห์นวิกให้สัญญาณโอเคเร็ว เขาให้สัญญาณแล้วเมื่อกี้
สามสองเออเป็นไงเนี่ยกูนับสามคือสามคือซ้ำเลย
โอ้ยใครต่อยกูเฮ้ยมันช่วยเพื่อนได้ปะช่วยได้นี่ลองกดดิ มันบอกให้ให้คนอื่นช่วยอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวผมช่วยปวดเยี่ยวไปดิ
ไหนลองชุบดิ เห็นหน้าไอ้ปื้มเป็นตลกอ่ะ โอ้ยปื้มทำไรอ่ะ ช่วยช่วยปื้มไม่ใช่ต่อย
ไม่ได้ทำไม่เป็นอ่ะมันไม่ขึ้นปุ่มบอก
เอ้ย
ไอ้ปื้มอย่าเพิ่งวิ่งไปเยี่ยวไป เยี่ยคนเยี่ยเลยนะ
พี่ดู พี่ดู
โอ้โหเยี่ยวแบบเลนเลสอ่ะ
เขาบอกว่า need more need more โอเค need more
ไหน quest อยู่ไหนกดดู quest ยังไง นี่มีกันบ่อยทำงานอยู่คนเดียว
โอเคโอเค
นี่ไงได้แล้ว เด็กเหี้ย โอ้ยผมจะย่างเนื้อแล้ว
<coughs>
ผมย่างเนื้อแล้ว
อืมทำไมเนื้อมัน
ทำยังไงตอน
มันแย่หมดแล้ววะเอ้ยผมขอ create เมนูเนื้อของผมบ้างผมอยากทำ
ใครเปิดตู้เย็นไว้เหี้ยอากาศมันร้อน
เออ
ก็เปิดตู้เย็นไงมันจะได้เย็นข้างนอกด้วยไง
อ๋อ
ผมก็เคยได้ใส่ลงไปด้วย
เฮ้ยใครดับไฟ
เขาบอกเกมอะไรไม่ใช่เกมทหารแล้วครับ เดี๋ยวมาหลังบ้านอีกรอบเลย
หัวหอมโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่พี่ปื้มติดไฟ
เฮ้ยปื้มติดไฟเยี่ยวรถเร็วเยี่ยวรถเยี่ยวรถ
เอ้ยโหพี่
บอยสอนทำกับข้าวเร็ว
เดี๋ยวนึงผมกำลังจุดเตาผมจุดเตาไม่เป็นน่ะมันต้องมีอะไรวะ
ตัวกูไฟไหม้ไปเนี่ย
ใช่เอ้ยพี่นี่นี่มาเรามาทำ
อ๋อนี่ต้องมีอันนี้ด้วยเชื้อเพลิงนี่ไงได้แล้ว
สงสัยต้องดับไฟ
อ่ะ อ่ะจุดไฟให้หน่อย
เอาจุดแล้วแกจุดแล้ว
จุดไฟให้หน่อย ไม่ใช่จุดตัวกูสิ
นี่ไงเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พี่เหมือนไหม
จุดเอาอีกเอาให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์พี่
พี่เหมือนไม้ขีดไฟเลยพี่คันบอยตอนเนี้ยไม่ตอนเนี้ยเลย
อ๋อเออว่ะ ไม่มันต้องรอสุกนี่ไงมันขึ้นเองนี่ไงสิบสามสิบสี่สิบห้า
ไม่ไม่ไม่หมายถึงไฟ power พี่เห็นไฟ power ป่ะเอา
ไฟ
ไหนวะ
ให้มันเต็มร้อย
อืม มันจะได้สุกนานๆโอ้
อ๋อ อ๋อหมดในที่นี่หมด หมดแล้วอ่ะมันหมดเร็วยังวะ
พี่เป็นเชฟจากพี่เป็นเชฟจาก
พี่กดค้างเออพี่ต้องกดค้าง
Middle East
มันหมดเนี่ยมันสามเปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์อ่ะมันต้องรอ cooldown อ่ะเป็น cooldown
วิลงไปผม
cooldown แยกคนใคร
โอ้
ขอเคลียร์เมนู
เยี่ยวเยี่ยเนี่ยไอ้สัส
โหมีคือมิ
ไอ้วาย
อ๋อ
เฮ้ยจะร้อยขโมยร้อยแล้วร้อยแล้วร้อยแล้วกันบอย
เฮ้ยมันจะสุก เฮ้ยใครต่อยกู
เฮ้ยแต่ร้อยน่ะมันมันยังขึ้นแรอยู่เลยอ่ะ
พี่ไอ้มินมีคนฆ่าผม
พี่ปื้ม
ปืมเฮียอะไรกูทำอาหารอยู่
พี่ปื้ม
นี่นี่พี่หยิบเนื้อออกมาแล้วใส่จานใส่จาน
แล้วทำไมฆ่าพี่คันบอยได้อะ
อ๋อมันบอ
มึง
เอามันล้ม
กว่าหิว
ไอโอ๊ก
ไอโอ๊กไอ
ไม่ใช่เหรอ
ไอสัตว์มึงมึงนี่เองโอ๊กถ้ามึงไม่หยุดตีนะกูจะตบหน้ามึง
เด็กเหี้ยนี่ แกบอยเนี่ยร้อยร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วอันเนี้ยอันเนี้ย
ก็พลิกดิพลิกดิไหนอะ
พลิกไปไหนกันเนี่ยร้อยสี่สิบนะแต่มันลอยอยู่เลยว่ะ
ก็ก็พลิกด้านไง
มันลอยอยู่เลยอะ
นี่ไงมันพลิกด้านได้
ไม่ต้องแดกเลยเหี้ยโยนลงพื้นอย่างเดียวเลย <laughs> โยนไปไหนอะ นี่นี่ดูดูคุณดู
อ้อมแป๊บอ้อมแป๊บอะพี่ไม่คือตัวพี่มันสูง <laughs> โถมันเตี้ยมันมองไม่ถึง
นี่ไง นี่
ลงถูกได้มันอ่ะพลิกได้พลิกก่อนหยิบขึ้นมาพลิก ดิ
overcook overcook มันขึ้น overcook
หยิบขึ้นมาพลิกดิพี่พลิกไว้หน่อยพลิกขวาแล้วก็วางไว้ใหม่เออ
อ๋อนี่ไง ไอ้มันขึ้น overcook แล้วนะ
แดกได้เลยปะ
เอาไปไหนนะ เอาได้หรอไอโย เนี่ยมันบอกว่า in
น่าผมตั้งใจทำ
อ้าว
order
อาหารอยู่
โธ่มัน overcook อ่ะมันต้องทำใหม่อ่ะ
มันวางยังไงอ่
เอาเหรอ
ใช่ต้องทำใหม่
ะ
เออเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ไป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 พี่พี่ทำมาเลยอันหนึ่งเขาเรียกอะไรวะ
ใครใครใครฉี่กูเตะออกเซิร์ฟนะเยี่ยมาฉี่หลังบ้านเด็กเหี้ยไอ้สัส
มันคูดาวอ่ะพี่
ก็ไปฉี่ในห้องน้ำดิกดตัวพีฉี่ในห้องน้ำดิ
เฮ้ยโอ๊กโอ๊กพี่พี่อยากได้เกลือ
ไอ้เหี้ยมาวิ่งมาฉี่หลังบ้านไอ้สัส
อยากได้เกลือ
sunflower oil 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 oil
คนเด็กเหี้ยเลย
พี่ผมผมต้องการน้ำมัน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 อยู่ไหน
นี่ไง
เอ
นี่ไง
น้ำมัน
าเอาเอาอะไรดีวะ
เอ้า ผมเอามาให้ทำไมอ่ะ
หยิบไปเลยหยิบไปเลย
เอาพิซซ่าเอาพิซซ่าเอาพิซซ่ากันบอย
เกมเชี่ยนี่กูยังแหลกอยู่อีกเหรอ
นี่พิซซ่าต้องปรุงปะ
เนี่ยพี่ก็วางพี่พี่วางบนพื้นอ่ะแล้วพี่โรยตามนั้นอ่ะที่มัน
ทำไมกู
วางทำเหี้ยอะไรบนพื้น
บอกข้างบนหกอย่าง ไม่พี่ก็วางเออนั่นแหละพี่ก็โรยตามนั้นอ่ะ
อ๋อ เห็นแล้ว เซาเซาเท่าไหร่
นี่กูเดินอะไรเนี่ย
ใส่จนโอเคอ่ะพี่เออ
อ๋อ
เออ
อ๋อกูเปิด macro
แล้วก็ pepper อ่าอันนี้ด้วย
เฮ้ยผมต้องการน้ำมันใช้เนื้อต้องมีน้ำมันน้ำมันน้ำมัน
pepper pepper
ปืม
เกมที่นี่ความความสูงมีส่วนมี
โอ้ยโอ๊กสุดยอด
โอ้
ส่วน ใครเยี่ยวแตกอีกแล้ว
เยี่ยวแล้ว อ้า
thyme pepper salt thyme pepper อ๋อเรา
ใครเยี่ยวแตก
พี่เราต้องปรุงเนื้อก่อนโอเคเข้าใจละเข้าใจละ
เฮ้ยเยี่ยวเร็วจังวะ
มิ้นอยู่ไหนมิ้นเนี่ยมิ้น
เราต้องปรุงเนื้อก่อนพี่โอเคเดี๋ยวผมเอาเนื้อไปปรุงข้างในห้องครัว
คุยกับใครเนี่ยปื้มคุยกูไปเนี่ย
กูคุยตัวเองแล้วตอนเนี้ย
sumac sumac คืออะไรอะ
พี่ปื้มเอาเนื้อเอาไปไห
ฮะ
S U M A C แปลว่าอะไร
น
นี่นี่โอ๊กนี่ปรุงตรงนี้
ไม่รู้ครับ
เสร็จแล้วครับบอย
ปรุงตรงนี้โอ๊กโอ๊ก
โอ้จะเสร็จอยู่
เข้าไมโครเวฟ
พี่ก็เอา
แล้ว
ได้ปะ
ไปย่างไง
อ่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ๊ก
เข้าไมโครเวฟ
ะ
พี่ก็เอาไปย่างฮะ
ไม่ได้เหรอ เข้าไมโครเวฟไง
ไมโครเวฟเฉย
สัตว์กูว่าเพลินเลย
นี่ นี่เตาไหนว่างเนี่ย
เออโอ๊ก
นี่เตานี้
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
เสาเสาเกลือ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 
นี่ไง เยเค
เออ
เกลือเกลือ
เราต้องพลิกปะเนี่ยพิซซ่าที่ไหนเขาพลิกกันวะ
เออโอ๊กสุดยอดเออเราเราเรามันเชฟเนื้อว่ะ
ลองพลิกดิพี่ลองพลิกบ้างเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มป่ะ
พี่เองพี่พี่เองพี่ไปไปไป
นี่แล้ว เฮ้ยพี่ปื้มมาดูนี่ก่อน
พี่ลองพลิกเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มป่ะพี่ลอง
นะ
มันต้องพลิกด้วยเหรอ
พลิก
อะไรอะไร
เกมเนี้ย
ลองดีลองดี
อะไรอ่ะ เนี่ย
พิซซ่าตีกันพิซ
ทำไมเปอร์เซ็นต์มันคนละเปอร์เซ็นต์นะดูดิ
ด้านบนกับด้านล่างไงพี่
พ่ออ่ะพิซซ่าที่ไหนเขาพลิกกันในควายทำเล่นเกมเป็นปะเนี่ย
มันพิซซ่า ตอนนี้พิ พิซพี่พิซซ่าเขาไม่มีตอนนี้พิซซ่ามันตีกันอยู่ตอนเนี้ยในห้องครัวพี่
ไหนไหน
พี่พี่ได้ยินเสียงไหมล่ะ
ไม่ได้ยินปื้มดูพิซซ่าพี่ต้องพลิกด้วยเอาหน้าลงไปจุ่มก่อน
พิซซ่ามันพ่อพี่อะพี่
เฮ้ยพี่พิซซ่ามันต้องเอาไปอบหรือเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
ใครเลี้ยวอ๋อกูเอง
มันบอกว่า not enough sauce คืออะไรอะ
อ๋อก็คือพี่ต้องปรุงก่อนพี่พี่ต้องปรุงก่อน
ฮะ ไม่ไม่
พี่
ปรุงแล้วค่อยเอาไปเวฟ
พิซซ่ามันเสียงดังมากเลยว่ะ
เนี่ยถ้าบอยเตาเราขึ้น not enough sauce อะ
ใช่เหรอ
คืออะไรต้องไปปรุงเพิ่มเหรอ
นั่นอิน ไม่ใช่นั่นอินอัพซอสไม่ใช่ดิ
อ๋อไฟหมดเหรอ
อ๋อเออใช่น่าจะไฟหมด
ทำไมอ่ะ
มันน้ำค่ะใครมันมันส้นตีน
ยืมหน่อยยืมเตาหน่อยยืมเตาหน่อย
เรากู นากาโมะนี่พี่ผมกำลังจะดูนี่ดูดูดูสีเป็นไง
ยืม เออน่ากินแต่พิซซ่าต้องพี่ต้องพลิกอีกฝั่งหนึ่งรอแป๊บนึง
พี่พิซซ่าไม่ใช่ไข่เจียว
อันเนี้ยพี่พี่ลองจุดใหม่
พี่เชฟจากประเทศไหนวะเนี่ยถ้า
ผมเชฟเชฟจากอิตาลีโน
โอ๊กอ่ะโอ๊กเชฟจากไหน
อิตาลีเนาะ เอ่อแอฟริกันเดอะ
เชฟบ้า เชฟบ้าเชฟบ้า
อะไรนะเชฟบากานาโดเฮียอะไรนะ
เช่
นี่ไงไงพี่จะเต็มร้อยแล้วเราจะเสร็จอันนี้แล้วว่ะ
มันเป็นของฝั่งไอร์แลนด์นะพี่
ปวดฉี่ปวดฉี่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงปวดฉี่แป๊บนึงแป๊บนึง
แต่ก็ ไม่นะ
ผมรออยู่ผมรออยู่
กดปั๊บผิด่ด้าน
นี โอ้โห
เอ๋
นี่น่ากินแล้วคนดูอย่าลืมนะเวลาทำพิซซ่าเนี่ยอุ้ยร้อยแล้วไปไหนต่อ
เฮ้ยเอาว่ะ กินดิ
ฮะ
เวลาพิซซ่าอย่าลืมพริกนะ
กดอะไรกินไม่เห็นมีกดอะไรกินเลยต้องใส่จานมา
วางวางพื้นแล้วกินเลยได้ปะ
วางโต๊ะก่อนนี่ไง is okay กดอะไรตัวทีคืออะไร
กดตัวทีปะ
ตัวทีกินเหรอเอากินแล้วเหรอ เอากินแล้วนะเงียบเงียบเงียบไปแล้วเนี่ย
อ๋ออาหารเพิ่มปะเพิ่มดิ
กู
ใช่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 
คึกอะไรวะเนี่ย
มาผมทำผมเสร็จแล้วหนึ่งเมนูไหนผมผมจะดูเมนูพวกคุณนะตอนแล้วเราจะดูเชฟปื้มนะครับเชฟปื้มอ่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นกรรมการก่อนเดี๋ยวผมยืนหลังเตา
ผมกำลังทำเนื้อสเต็กครับผมณขั้นตอนนี้แล้วเดี๋ยวผมจะมีเครื่องเคียงอื่นครับอัน
ใส่อะไรวะ
เอ้ยยังเอายังไม่ร้อยเลยไปไหนอ่ะ
นี้เรา ไม่ไม่ครับเราจะเอาร้อยแค่ด้านเดียวครับ
อ้าวมันให้กินได้เดี๋ยวร้อยด้านเดียว
อ่าผมอยากกินนะ ตอนนี้หาจานให้หน่อยครับ
เฮ้ยเฮียอะไรพิซซ่าอะไรปัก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 อะไรอ่ะ
อ๋อไอแชมเปญ
เนี่ยพี่พี่เอาออกให้หน่อยเถอะกูรำคาญมากเลย
แล้วใครเอาพิซซ่า
เออเดี๋ยวนะ
ยาวอ
ไปใส่ในนี้อ่ะแล้วใครทำอะไรให้พิซซ่าไปค้างเนี่ยเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะมันมาถึงแบบนี่คือเนื้อวัววากิวครับผม
อ่าหลุดแล้วหลุดแล้ว
เอ้ากูปรุงตั้งนานมันเข้าไปติดข้างในแล้วกูหยิบยังไงอะ
เอ้าเนื้อกูหล่นอีก
เดี๋ยวเราไปปรับความสูงตัวเองไหนโอ๊กอันไหนพิซซ่าหรืออะไรเดี๋ยวหยิบให้
เนี่ยไอเนื้อเนื้อที่โครง
มีจานไหมอ่ะ
หยิบไม่ได้โอ๊ก
โอ้ปรุงเป็นวัน
<laughs>
อ๋อนี่ไงเพจ
ผมไล่แมลงให้ผมไล่แมลงให้ เออผมไล่แมลงให้
นี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตัดตักแต่งจานได้ได้นะ
อะไรนะ
ตัดแต่งตาได้
ทำอะไรนะ
ไอ้เหี้ยแม่มึงดิ กูตายไอ้สัตว์กูหิวตายช่วยหน่อยอ๋อมันหิวตายพี่ถ้าเราตายอ่ะคือเราหิวตาย
ใช่ใช่ใช่
เชี่ยเดี๋ยวนี้ทำไมกูมีมีดอยู่ที่ตัววะ
เฮ้ย อ๋อทำไม
ไอโอบอกให้ไปเยี่ยวหลังบ้าน
อ๋อขี้โกงเสื่อมเยี่ยว
ไม่มันมีห้องน้ำไปเยี่ยวหลังบ้านทำไมอ่ะพี่ไอ้สัตว์
พี่มันไม่ได้ตั้งใจมันเล็ดเองอะมันคุมหูรูดไม่ได้อ่ะ
ใครเอาจานผมไปวะ
โดนแน่โอ๊ก
พี่อยากไปฟ้องแม่นะ
เอ้ยเดี๋ยวผมไปฉี่ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอานี่ก่อนนี่เดี๋ยวผมทำอาหารแบบให้น่ากินอันหนึ่ง
อะไรโอ๊กช่วยอะไรมาแล้ว
เอาไปใส่ให้ตรงหน่อย
ไหนวางพื้นวางพื้นวางพื้นเออ
เนี่ย
อ่ะ
ขอบคุณครับ
แต่ไม่มีไฟมึงไปปรับความสูงตัวละครไปจัด
เออ
นี่มา
มีมีดไหม
เริ่มกดตัว Q กดตัว Q มันเคลี้ยงมีดเว้ย แต่มันเป็น cooldown อันเนี้ย
อ้าวเหรอ
แล้วไฟ power ต้องทำไงอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวโดนกูอีห่ามันเป็น cooldown
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวผมรอกินจากเชฟปื้มกัน
อ้าวแล้วใครเอาจานกูไปอีกแล้วอะ
ผมรอกินจากเชฟปื้มแคทบอยเมื่อกี้พี่แคทบอยหยิบไปพี่แคทบอย
พี่มีคน
จานอะไร
จานบนโต๊ะไง
มันมีจานวางไว้บนโต๊ะผมแตกแต่งจานอยู่ตอนเนี้ยคือ
เฮ้ย
หามีดไม่เจออะอ้าว onion กูก็หาย อ้าวแล้วใคร
<laughs> อร่อยมากครับให้โอ้ย
และหลบได้หลบได้เพียนบอย
อร่อยมากครับให้สิบคะแนนเต็มครับ
นี่นะ
สัตว์เอ้ยสิบ
It's a sick, sad world. If you're not making it better.